เอาละครับทุกคนได้เวลามาดูความสามารถของตัวละครอย่าง Super Saiyan Blue Goku ที่ตายเกิดมาเป็น Ultra Instinct Sign เป็นตัวละครที่ได้รับเซนไคล่าสุดของเกมนั่นเองนะฮะซึ่งโอ้โหกว่าจะมาเนาะประกาศไปตั้งแต่ 2 อาทิตย์ก่อนนะครับก็ในที่สุดก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูความสามารถกันว่าตัวละครนี้พัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของความสามารถนะฮะหนึ่งเลยที่ผมต้องอธิบายก่อนก็คือตัวละครนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าทำหน้าที่เป็นตัวละครที่จะมาช่วยทำให้เราในทีมเรามีตัว2ชีวิตนะครับตัว2ชีวิตเนี่ยมีความหมายกับ meta ช่วงนี้เสมอทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้เรารับมือเรื่องของท่าแรงๆ ulti Rising Rush ต่างๆเนี่ยการมี2ชีวิตในทีมเนี่ยมันแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีไหนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีมไหนก็ตามมันควรจะมีไว้อย่างน้อยสักตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆดังนั้นเนี่ยจุดนี้ตัวละครนี้ยังไงก็มีบทบาททุกคนต่อให้ผมไม่อ่าน skill เลยนะครับต่อให้ skill มันแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรไปสักเท่าไหร่เนี่ย มันต้องมีบทบาทในเรื่องการใช้2ชีวิตแน่นอนแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในตัวของเขาเองเนี่ยคือมีจุดเด่นอะไรอื่นเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับไปเริ่มดูที่ความสามารถกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเอาที่มันเพิ่มมาละกันนะทุกคนนะหนึ่งเลยในเรื่อง main ability เนี่ยคือแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็คือที่จุดที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีเรื่องการเพิ่ม damage 15% ถาวรเข้ามานะครับแล้วก็มีเรื่องของไม่สนธาตุ10วิ ต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้ด้วยความที่มันเก่ามากๆแล้วเนี่ยทุกคนกัน cover change เนี่ยคือไม่มีเลยนะครับมีเนี่ยในร่างแรกเนี่ยมีแค่การจากได้จาก main ability เท่านั้นไม่แน่ใจว่าจะมีในจุดอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ starter ability ตรงนี้ก็คือจะเพิ่ม damage เป็นบวก 130% ใช่ไหม แล้วก็ damage guard อยู่ที่ 120% 120% เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆนะครับ แต่ damage เนี่ยก็ขึ้นมาพอสมควรอยู่ตอนแรก 90% นะครับนี่ก็คือ 130% ก็คือเห็นได้ชัดเนาะ Ki Recovery มีอยู่แล้วความเร็วจั่วการ์ดมีอยู่แล้วนะครับอันนี้จะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือเขาจะได้ damage ถาวรเนี่ย 30% ในร่างแรกเนี่ยได้มาเลยนะครับก่อนหน้านี้มันจะได้ด้วยการที่เราเข้าสนามนะครับจุดนี้ก็คือได้มาเลยนะฮะถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการที่จำกัดทีมเข้ามานะครับจุดนี้คือก่อนหน้านี้ไม่มีเนาะที่ว่าจำกัดทีมว่าถ้า เพื่อนร่วมทีมอีก2คนนะครับ จะเป็น Universe Step หรือ God Key ก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ในแท็กเหล่านี้ตัวละครนี้จะได้ damage ถาวรอีก 20% นะครับก็ จำกัดทีมนิดๆเนาะแต่ก็ไม่ใช่ทีมที่แบบ คือมันไม่ใช่ทีมที่ห่างไกลสำหรับตัวเขาอยู่แล้วเพราะแน่นอนว่าก็คงเล่นกับทีมประมาณนี้แหละใช่ไหมทุกคน Universe Step ไม่กับ God Key อยู่แล้วนะครับสำหรับ Rep UI เนาะ แล้วส่วนต่อมาก็คือโอเคตายเกิดเหมือนเดิมนะครับเข้าสนามไม่มีจั่วการ์ดเหมือนเดิม อันนี้ก็อาจจะน่าเศร้านิดนึงแต่จุดที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีทำลายการ์ดศัตรู1ใบ เผื่อเอามาตัด combo สักเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับก็พอจะมีประโยชน์นะฮะ แล้วก็เวลาที่ ฮะตรงนี้เหมือนเดิมเลยทุกคนทุกๆ3วิได้ damage 10%เนี่ยสูงสุดที่ 50% ก็ยังเป็นอะไรที่ยากอยู่แหละนะครับแต่จุดนี้ก็คง อยู่ได้นานขึ้นมั้งมันก็อึดขึ้นนะมั้งนะฮะแต่มัน combo อะไรใครไม่ได้ทุกคนดังนั้นการที่อยู่ในสนามมันได้แต่ถ่วงเวลาและร่างแรกมันไม่มีหลบด้วยนะครับก็ ตรงจุดนี้ก็ยังใช้ยากอยู่ดีนะครับแทบจะเรียกได้ว่าคือไม่ต้องใส่ใจมันหรอกนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่ศัตรูสลับตัว อันนี้ก็คือโอเคมีจั่ว ไม่ใช่สิ อันนี้มีจั่วการ์ดเขียวอยู่แล้วนะครับเวลาที่ศัตรูสลับตัวเนาะอ๋อ damage เพิ่มมา 10% นะครับตอนแรก 20% แล้วก็ Keep Recovery แล้วก็มีเวลาเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวศัตรูทั้งหมด2วิ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงเว้ย คือสมมติเวลาที่ศัตรูเพิ่งสลับตัวเข้ามาเขาคงไม่รีบสลับตัวต่อใช่ไหม แต่อาจจะเหมาะกับการเอาไปรับมือไดมะมั้งนะครับเพราะไดมะมันชอบสลับตัวกันรัวๆอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีประโยชน์ตรงนั้นได้บ้างเล็กน้อยนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของเซนไคล้วนละนะครับก็ทุกครั้งที่ใช้การ์ดจะมีการจั่วการ์ด1ใบโอเค จุดนี้เอาไปใช้ทดแทนเรื่องของการที่เวลาเข้าสนามแล้วไม่จั่วการ์ดได้นะครับก็คือเราเหลือการ์ดไว้1ใบแล้วค่อยสลับมาตัว REV UI แล้วค่อยใช้การ์ดแล้วก็จะจั่วเพิ่มอีกใบ ฟรีๆก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็มีเพิ่ม cost ศัตรูบวก3บวก3หลังจากเราใช้การ์ดอย่างนั้นเหรอดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็คือการใช้เกจหลบจั่วการ์ดเขียวบวกเลือด 10% บวก damage 15% เนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ จั่วการ์ดเขียวอะไรกันยังไงก็ดีอยู่แล้วทุกคนนะเก็บไว้ให้ใครคนอื่นใช้ก็ได้ถึงแม้ว่าการ์ดเขียวตัวนี้จะไม่ได้ดีมากก็ตามนะครับส่วนต่อมาก็คือเวลาที่ตัวละครนี้อยู่ใน standby และศัตรูใช้การ์ดฟ้าจะมีเพิ่ม damage การ์ด 30% 3 วิเหรอแล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัว3วิ เพิ่ม damage guard 30% ไม่น่าพอแทงการ์ดฟ้าได้ดีขึ้นนะทุกคนนะ <laughs> มันก็ยังน้อยอยู่ดีเพราะ damage guard เริ่มต้นเขาน้อยนะทุกคนนะแต่จุดที่เด่นที่สุดก็คือแน่นอนเวลาศัตรูใช้ ulti หรือ Rising Rush เนี่ยจะมีการฟื้นเลือดให้เพื่อนอัตราฟื้นเลือดให้เพื่อนเนี่ย 20% อันนี้อยู่15วินะครับแล้วเด่นสุดเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้ตัวละครเนี้ยเก่งขึ้นมามากๆนะครับในเชิงการตั้งรับนะก็คือในกรณีที่เราเพื่อนร่วมทีมเป็น Universe Left หรือ God Key เนี่ยนะครับทุกคนอย่างใดอย่างหนึ่ง2ตัวเลยนะก็จะลดเวลาเปลี่ยนตัวตัวเอง7วิทุกครั้งที่ศัตรูใช้ ulti หรือ Rising Rush นะครับซึ่งเอาง่ายๆจุดนี้คือเอาไว้ใช้กับการที่ศัตรูแบบ กด ulti มา Rising Rush มาเราโยนตัวนี้ไปรับแทนนะครับเอาง่ายๆคือเอาไปตายแทน <laughs> นั่นแหละนะครับก็ก่อนหน้านี้ไม่มี ตัวละครนี้ก็เลยแบบไม่ได้มี จุดเด่นเรื่องการตั้งรับขนาดนั้นใช่ไหมทุกคนเพราะว่าศัตรูคงไม่ rush ตัวนี้มั่วซั่วอยู่แล้ว ซึ่งในกรณีที่ศัตรู rush อย่างในตอนนี้หลังได้เซนไคแล้วนะศัตรู rush มาแล้วก็โยนตัวนี้ให้ไปตายแทนนะครับทุกคนก็ make sense ละนะครับทำหน้าที่ในด้านการตั้งรับในฐานะตัว2ชีวิตได้ดีแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้แค่ตรงนี้ผ่านแล้วสำหรับผมนะตัวละครนี้นะฮะ การ์ดเขียวมีอะไรเปลี่ยนไหมเซนไคเนี่ยเหมือนตามที่เขาบอกไว้ในไลฟ์นะครับทุกคนก็คือเขียว Universe Left นะฮะก็ตอนนี้ก็มีเคลคาลิฟาปะนะครับ แล้วใครอีกอะ โอ้ตัวเด่นๆไม่ค่อยมีแล้วนะครับอาจจะต้องรอดู part 2เนาะ การ์ดเขียวเนี่ยเติมเกจหลบขึ้นมาเป็น 70% จากเดิม 50% นะครับโอเค ส่วนการ์ดฟ้าโอเคมีแค่เรื่อง cancel พวก buff เพิ่ม stat ศัตรูเข้ามาตรงนี้นะครับโอเคไปดูที่ร่าง2กันครับ ร่าง2มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวละครนี้บ้างนะครับแน่นอนว่าตัวละครพอไปร่าง2แล้วเนี่ย คือก็จะเข้าเป็นโหมด Ultra Instinct Style นะครับทุกคนก็จะมีเกจหลบมาเข้ามาใน เป็นเกจหลบอีกแล้วนะฮะทุกคนก็จะมีตัวเกจหลบเพิ่มมาอีกใน meta เราอีกแล้วนะครับ สนุกเลยนะฮะ <laughs> ต่อมาอ่ะมาดูกันที่ Main Ability แล้วกันนะครับแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับอ่ะไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับเช็คละ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเซนไค Unique Ability นะครับที่อันแรกสุดเนี่ยคืออันนี้แทบจะเหมือนเดิมหมดเลยทุกคนจะเพิ่มก็เพิ่มแค่ตัวเลขนะครับ damage เนี่ยตอนแรก 30% เหมือนกันจะมี เป็น 80 วิเหมือนอ๋อไม่ใช่ตอนแรกมัน 60 วินะฮะตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 80 วิแล้วนะครับ โอเคก็รู้สึกว่าจะเพิ่มแค่เรื่องตรงเวลาจาก 60 วิเป็น 80 วินะครับตัวละครนี้นะครับการ cover change มีแค่ 40 วิจากนี้เท่านั้นอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เวลาแปลงร่างมาคือได้ไปเลย 40 วิเต็มๆทุกคนแต่ เท่าหมดแล้วหมดเลยนะ 40 วิเนี่ยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ตายเร็วหน่อยนะครับหมด 40 วินี้ก็คือเจ๊งละนะครับเพราะจะไม่มีการ cover change เหมือนเคย ก็ ผมนึกว่าเขาจะมีการเพิ่มอะไรเข้ามาเรื่องการ cover change เนาะแต่ก็คงจะไม่มีแล้วแหละนะครับก็ใช้สอยให้เกิดประโยชน์และการ 40 วินะครับทุกคนในส่วนเรื่องของการเข้าสนามที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีการกันคีตัวเอง 5 วินะครับไม่โดนลดคี5 วิก็ถือว่าโอเค เติมคีมาก่อน 40 ตอนนี้เป็น 50 แล้วนะครับแล้วก็มี ล้างสถานะนี่มีอยู่แล้วนะครับแต่มีทำลายการ์ดเหมือนเดิมนะฮะเอาไว้นั่นแหละที่ผมบอกตัดการ์ดเนาะร่างแรกก็มีอยู่แล้วนะครับ การ cover change การ์ดแดง change การ์ดฟ้า unique gauge unique gauge ก็จะเป็นแบบของ Ultra Instinct Sign ทุกคนหลบอย่างเดียวไม่มีเคาน์เตอร์นะครับอ๋ออันนี้เหมือนเดิมเลยที่ศัตรูสลับตัวนะครับเหมือนร่างแรกไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับเหมือนร่างแรกของที่เซนไคแล้วเนี่ยแหละก็คือได้ Ki Recovery 10 40 10 วิอ๋ออันนี้ได้เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีลดอัตราฟื้นเลือดศัตรู 20% แล้วก็เพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวศัตรู2วิ โอเคและส่วนนี้น่าจะ เป็นจุดเด่นใหม่ นะครับก็คือเรื่องของการที่เวลาที่ตัวละครนี้ตายนะครับ จะฮิวเลือดให้เพื่อน 15% แล้วก็เพิ่ม damage ให้เพื่อนถาวร 20% อันนี้คือน่าจะเป็น ability ที่แข็งแกร่งที่เราต้องจำไว้สำหรับตัวนี้เลยนะครับ เพราะถามว่าดียังไงคือแน่นอนการตายแล้วบวกฮิวเลือดเพื่อนมีบวก damage เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่บวก damage เนี่ยผมว่าผมพอจะนึกออกไปบางตัวนะครับอย่างเช่นเบจิต้า กับ MUI Goku 2ตัวเนี้ยมีเงื่อนไขเรื่องเวลาเพื่อนตายจะได้ damage ใช่ไหมทุกคน แล้วการที่ได้ damage เพิ่มไปอีกจากการที่ตัวนี้ตายแบบตัวนี้ตายเป็นพิเศษก็คือได้เยอะเลยนะทุกคนนะเพิ่ม damage เข้าไปอีกเยอะเลย ก็ถ้าถามว่าจะเหมาะกับใครมากกว่ากันคือแน่นอนตัวละครนี้มันจะเป็นไปทางตัวระยะไกลมากกว่าซึ่งเบจิต้า น่าจะได้เพื่อนร่วมทีมที่ดีมากๆไป ถามว่า MUI เอาไปใช้ได้ไหมคือแน่นอนเอาไปใช้ได้ทุกคนแต่นั่นแหละถ้าให้ดีที่สุดผมคิดว่ากับเล่นกับเบจิต้าจะตรงสุดเพราะเป็นตัวระยะไกลเหมือนกันนะครับโอเคในส่วนต่อมานะฮะก็ทุกครั้งที่ใช้การ์ดนะครับจั่วการ์ดแล้วก็ เพิ่ม cost ศัตรู10อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่ม cost เป็น10แล้วร่างแรกเนี่ยเพิ่มแค่3นะครับหาประโยชน์ไม่ค่อยได้หรอกแต่อันนี้เพิ่ม10ก็น่าจะโอเค คือทุกครั้งแต่มันได้แค่ครั้งเดียวทุกคนบวก10ก็คงไม่ค่อยต่างอะไรป่ะนะยังไม่ค่อยหยุดอะไรได้หรอกนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้การ์ดแดงการ์ดเหลืองนะครับเติม unique gauge 10% อันนี้ได้3ครั้ง reset ทุกครั้งที่สวิชออก แล้วก็ล้างพวกสถานะ buff stat ของศัตรู1ครั้งด้วยนะครับโอเคก็ โอเคแหละ <laughs> ก็โอเคไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ต่อมาก็อันนี้ก็เป็นพวกเงื่อนไขเวลาที่ไอ้นี่แหละนะครับเวลาที่เราอยู่ standby นะครับก็เพิ่ม damage guard ตอนศัตรูใช้การ์ดฟ้า ulti Rising Rush ได้อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยครับทุกคนจะต่างกันแค่ตรงนี้ ในกรณีที่เราใช้การหลบเนี่ยนะครับจะมีบวก damage ให้ตัวเอง 20% แล้วก็ล้างช่องที่ถูกผนึกนะครับช่องการ์ดที่ถูกผนึกก็ Super Saiyan 4 Goku นั่นเองนะฮะ เราก็จะล้างออกไปได้นะครับทุกครั้งที่หลบคือตรงนี้ stack ได้นะทุกคนนะ damage นะครับก็ สมมติหลบสัก2ครั้งก็คือ damage 40% ละ ถือว่าโอเค ตรงนี้ใช้ได้เลยนะฮะแล้วโอเคไปดูเรื่องของการ์ดเขียวสักหน่อยสิการ์ดเขียวมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับการ์ดเขียวเนี่ยจากเดิมเนี่ยไม่มีจั่วการ์ดนะครับตรงนี้มีเพิ่มจั่วการ์ดเข้ามาถือว่า perfect นะครับก็เป็นการ์ดเขียวสมัยใหม่ขึ้นแหละนะฮะ <laughs> มันต้องจั่วการ์ดแล้วแหละส่วนข้อเด่นที่สุดของตัวละครนี้อย่างที่เรารู้กันดีนะครับก็คือการ์ดฟ้าระยะไกลของเขานะครับ จุดนี้คือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของตัวการ์ดฟ้าเองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าแน่นอนว่าการที่ status ของตัวละครมันสูงขึ้นเนี่ย ยังไงการ์ดฟ้านี้ก็ต้องแรงนะครับแล้วการ์ดฟ้านี่แรงอยู่แล้วทุกคนกิตติศัพท์ของมันอ่ะหนึ่งเลยคือเป็นการ์ดฟ้าที่เจาะเกราะถึง 50% ทุกคนก็เยอะมากๆนะครับบวก damage 30% เนี่ยไม่ได้อะไรหรอกแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทะลุ endurance ด้วย ดังนั้นตัวละครอย่าง MUI ระวังไว้ให้ดีนะครับเพราะอาจจะโดนการ์ดนี้แรงนะครับ ไม่ใช่โดนแรงดิโดนอาจจะไม่ได้แรงเป็นพิเศษนะครับเพราะอย่าลืมว่า MUI เนี่ยมันจะมีเรื่องของการไม่สนธาตุเวลาแทงการ์ดฟ้าไม่พอพี่แกมีลด damage การ์ดฟ้าอีกการ์ดฟ้า ulti อีก 30% นะครับดังนั้นการ์ดนี้อาจจะไม่ได้เป็นท่าไม้ตายจัดการ MUI อะไรขนาดนั้นแต่แน่นอนว่าการที่ทะลุ Endurance เนี่ยก็เล่นทีเผลอ MUI ได้อยู่เลือดน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะร่วงได้เลยนะครับ จุดนี้คือน่าจะเป็นจุดที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวละครนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับก็หลักๆมาสรุปกันนะครับว่า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมคำตอบคือแน่นอนครับผม จุดเด่นของตัวละครนี้ มันเด่นชัดขึ้นมามากๆ ตรงที่สามารถสลับตัวมารับเวลาที่ศัตรูใช้ ultimate หรือ Rising Rush เนี่ย ตรงนี้ทำให้ตัวละครเนี่ยทำหน้าที่ ในเชิงรับได้ดีมากขึ้นนะครับ การ์ดฟ้าก็คงจะมีประโยชน์เหมือนเคยแหละ เรื่องของการ Cover Change ก็คงจะยากเหมือนเคยนะครับ ผมคิดว่าแน่นอนมีบทบาทยังไงก็มีบทบาทแหละนะครับ แล้วก็ คือน่าจะหาประโยชน์ได้ดีขึ้นในเรื่องของการที่มี buff เพื่อนนะครับ ทุกคนนะมี buff เพื่อนเวลาที่ตัวเองตายนี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆของเขาแหละนะฮะเป็นตัวเชิงคือทำหน้าที่ได้ทั้งสองแบบแหละทั้งรับทั้งรุกนะครับทุกคนแต่รุกเนี่ย อาจจะต้องรอเป็นร่าง2แล้วนะครับ เพราะร่างแรกเนี่ยยากจริงๆเพราะมันไม่มีการ cover change นะครับทุกคนมันต้องเล่นระวังเป็นพิเศษนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ได้รับเซนไคมาแล้วน่าจะดีมากๆแหละนะครับสำหรับทุกทีมเนาะก็ แน่นอนว่าคงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ultra Instinct Sign Goku UI Left Left UI อะไรก็ตามนะครับทุกคนก็ ใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ